ทุกคนฉันมาอีกแล้วจ้า มาแล้วนะคะทุกคนวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสรุป ACL ELITE กันซะหน่อยนะคะ นัดที่ 2 ที่เพิ่งแข่งไปนะคะ ก็จริงๆเนี่ยเขาจบกันไปพักหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าอีฉันเพิ่งมาเนื่องจากมีปัญหาสุขภาพเล็กน้อยนะคะ ดังนั้นเนี่ยวันที่แข่งจริงของบุรีรัมย์ก็คือวันที่ 30 กันยายนใช่ไหมคะ ที่ออกไปเยือน FC Seoul นะคะ ที่เกาหลีใต้นะคะ ก็หลังจบการแข่งขันอีฉันก็เลยไม่ได้มาเมาท์มอยกับทุกคนหลังเกมเหมือนเช่นทุกครั้งนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ วันนี้เนี่ยก็จะมา ลง EP นี้นะคะ นั่นก็คือผลการแข่งขันนะคะ รายการ ACL ELITE นัดที่ 2 จาก 8 นัดนะคะ สำหรับ Elite เนี่ยมีทีมสโมสรจากไทยหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ ที่ได้เข้าไปเล่นในรายการนี้นั้นนะคะ นั่นก็คือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั่นเองนะคะทุกคน การแข่งขันนัดแรกเนี่ยบุรีรัมย์เอาชนะยาโฮดาดุนดาซิมมาได้นะคะ ที่บ้านของเขาเองนะคะ ก็คือ 2 ประตูต่อ 1 นะคะ แต่ว่านัดที่2เนี่ยที่เพิ่งแข่งไปอย่างที่บอกก็คือวันที่ 30 กันยายนนะคะ บุรีรัมย์ออกไปเยือน FC Seoul นะคะ เป็นทีมดังจากเกาหลีใต้นะทุกคน อีฉันดูเกมนี้แต่ว่ามันไม่ค่อยจอยเท่าไหร่นะคะ <laughs> เพราะว่าดูเหมือนว่าทางเกาหลีใต้เนี่ยเขาจะบุกเราอย่างเดียวเลยนะคะ แล้วก็ สกอร์ที่ออกมาเนี่ยก็ว้าวเหมือนกัน เพราะว่าโดนไป 3-0 นะคะ ก็ขาดลอย แต่ว่าคนที่เหมือนกับ เขา ติดตามบุรีรัมย์เนี่ยเนาะเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เคยเจอ FC Seoul แล้วโดนไป 6-0 ด้วยมั้งครั้งที่แล้วหนูนะที่เป็นที่มาของเหตุการณ์หลายๆอย่างนะคะ หลังจากนั้นนะคะ แต่ว่าในปีนี้ก็คือโอเค แพ้ไปแค่ 3-0 เมื่อเทียบกับครั้งก่อนนู้นที่แพ้ไป 6-0 นะคะ ก็ต้องบอกก่อนว่าการได้ประตูของทางเกาหลี เนี่ย FC Seoul เนี่ยเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเวลาแรกเนี่ย2ประตูด้วยกันนะคะ แล้วก็มาได้ประตูที่3เนี่ยช่วง 68 นาที นาทีที่ 68 ประมาณนี้นะคะ การแข่งขันนัดนี้นะคะ ก็แข่งกันที่ Seoul World Cup Stadium นะคะทุกคน โอกาสในการยิงอ่ะบุรีรัมย์มีเยอะกว่า อันนี้เท่าที่เขาบอกในสถิตินะ แต่ว่าลูกยิงเข้ากรอบอ่ะ FC Seoul ทำได้ดีกว่านะคะ แล้วก็ได้ประตูด้วยนะคะ การครองบอลหรือว่าการส่งบอลอะไรพวกเนี้ยก็คือพอๆกัน ซึ่งอีตรงเนี้ยอีฉันปกติอะไม่ใช่เป็นคนที่จะมาแบบนั่งเช็คสถิติอะไรอยู่แล้วนะคะ ก็แล้วแต่เพราะว่า ดูจากเนื้อตาเนื้อของตัวเองเนี่ยก็คือ เกาหลีใต้ FC โซแม่งเล่นดุดันมาก แล้วก็แฟนๆนี่เขาเข้าไปเชียร์นี่ก็คือเชียร์กันมันมากนะคะ แล้วก็ มันเล่นดีอ่ะต้องบอกว่า FC โซมันเล่นดีจริงๆ แล้วก็บุรีรัมย์อีฉันไม่แน่ใจว่าเขาผิดฟอร์มหรือ อันนั้นคือดีที่สุดของเขาแล้วหรือยังไงไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าเท่าที่ดูพวกรายชื่อผู้เล่นอะไรอย่างเงี้ยของทางบุรีรัมย์อ่ะเขาก็ส่งแบบต่างชาติ ทั้งนั้นนะ มีแค่สองผู้เล่นไทยที่ได้ลงอ่ะก็คือศศลักษณ์ไหประโคนแล้วก็สุประชัยใจเด็ดนะคะ ที่ลงเป็น 11 ตัวจริงนะ เป็นนักเตะไทยอ่ะทุกคน ที่เหลือก็คือเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เคนเนตดูเกายัง เป็นคนไทยยังวะ ยังใช่ปะทุกคน ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าเอาเป็นว่าที่เป็นแบบไทยแท้ 100% เนี่ย ก็คือสุภชัยใจเด็ดนะคะ กองหน้าแล้วก็แบ็กซ้ายศศลักษณ์ไหประโคนนะคะ โอเค เริ่มเกมมานะคะ ก็ทั้งบุรีรัมย์เองแล้วก็ FC โซเนี่ยก็ต่างมีจังหวะนะ จังหวะที่นี่คือจังหวะการคลองบอลนะคะทุกคน แต่ว่าความเฉียบคมเนี่ยเป็นทาง FC โซนะคะ ที่เขาเฉียบคมกว่านะคะ เพราะว่าในช่วงสักประมาณ 30 นาทีนิดๆเนี่ย มันก็มีจังหวะที่ทาง FC โซเนี่ยบุกขึ้นมานะคะ แล้วก็มันเป็นลูกเปิดบอลมานะคะ เปิดบอลยาวมานะ ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นจุดตกของศศลักษณ์ไหประโคนบอลมันจะไปอยู่ตรงนั้นนะคะ แต่ว่าศศลักษณ์น่าจะไม่รู้อ่ะ น่าจะไม่ได้มีตาข้างหลังว่าเฮ้ยมันมีอีกตัวนึงมันวิ่งมาข้างหลังนะคะ ซึ่งบอลน่ะมันไปตกอยู่แถวนั้นข้างหลังของศศลักษณ์พอดี แล้วก็มีตัวของเกาหลีอะค่ะ ตัวของ FC โซอะวิ่งเข้ามาจากทางด้านหลัง แล้วก็แบบซัดตุ้มฟุตบอลก็ เบียดเสาเข้าไปเลยนะคะ ก็เลยทำให้ FC โซเนี่ยขึ้นนำก่อนนะคะ 1-0 นะคะทุกคน จากนั้นนะคะ ลูกที่2 อันนี้เป็นลูกที่แบบ เฮ้ยมันเข้าไปได้ยังไงวะ แต่มันเข้าไปแล้วนะคะ มันเป็นลูกสูตร เพราะว่าทาง FC โซเนี่ยเขาได้ลูกเตะมุมนะคะ แล้วเขาเล่นลูกสูตรกันเว้ย คือแบบ เตะมุมจริง แต่ว่าเขาเปลี่ยนจุดเปิดบอลนะคะ แต่คนนี้อีฉันไม่แน่ใจว่าของ FC โซเนี่ยเขาจะเปิดหรือเขาจะยิง แต่สุดท้ายลูกมันเข้าประตูไปโดยที่แบบไม่ได้โดนใครเลยนะ คือเขาเปิดบอลยาวเข้ามาที่หน้ากรอบเขตโทษใช่ไหมคะ แล้วมันก็มีตัวของเกาหลีใต้อะตัวหนึ่ง FC โซนั่นแหละ นั่นแหละ ก็เลย ไอ้ห่าเรียกเกาหลีใต้ช่างแม่งเหอะ แม่งก็อยู่เกาหลีใต้จริงๆอะ FC โซอะ นะคะ เขาวิ่งตัดหน้าของผู้รักษาประตูบุรีรัมย์นะคะ แวบปาดหน้าไปแล้วมันเป็นจังหวะที่บอลมันมาพอดี แล้วบอลมันตกพื้น แล้วก็ผู้รักษาประตูบุรีรัมย์เนี่ยทำไงอะเซฟไม่ทันแล้วอะบอลมันเด้งเข้าประตูไปแล้วนะคะ ก็เลยทำให้ทาง FC โซเนี่ยขึ้นนำ2-0นะคะ ก่อนที่จะจบครึ่งแรกนะคะ พอเริ่มครึ่งหลังมาเนี่ยต้องบอกเลยว่า FC โซเนี่ย มีน้ำมีเนื้อกว่า มีจังหวะนะคะ มีจังหวะทำเกมแบบมีจังหวะพาบอลไปเพื่อจะไปทำประตูนะคะ แต่ว่าก็โชคดีนะของบุรีรัมย์มาผู้รักษาประตูเขาก็ยังแบบเซฟนะคะ ช่วยทีมได้หลายลูกเลยนะคะ แต่สุดท้ายเนี่ยลูกเนี้ย มันเซฟไม่ไหวแล้วเพื่อนก็คือเพื่อนปั้นหนักมากนะคะ เซฟไม่ไหวแล้วนะคะ เป็นลูกที่ 3 ที่ทางเกาหลีใต้ได้เนี่ยก็เป็นลูกที่เขาเหมือนกับ บอลมันสมกึกอยู่ที่หน้าโกใช่ไหมคะ ชิ่งกันไปชิ่งกันมา ชิ่งมาชิ่งไป อารมณ์แบบว่า อารมณ์นัดที่บุรีรัมย์บุกไปเยือนอยุธยายูไนเต็ดลูกที่4อ่ะที่เคนเนตดูเกายิงได้นะคะ ชิ่งบอลไปชิ่งบอลมาสุดท้ายได้จบด้วยการทำประตูได้แบบนั้นเลยทุกคนนะคะ ก็เลยทำให้ FC Seoul เนี่ย ขึ้นนำบุรีรัมย์นะคะ ในช่วงนาทีสักประมาณ 60 กว่าๆนะคะ ที่3ประตูต่อ0จากนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็มีจังหวะที่จะได้ประตูแต่ก็ทำไม่ได้แล้วนะคะ แล้วก็จบเกมไปด้วยสกอร์เนี้ยแหละ3-0นะคะ ทุกคน คืออีฉันไม่แน่ใจว่าวันนั้นที่แข่งเนี่ย บุรีรัมย์ฟอร์มนั้นเป็นฟอร์มปกติหรือเปล่า เพราะปกติไม่ค่อยได้ดูบุรีรัมย์นะคะ ก็ไม่รู้ว่า เอ้ยเขาเล่นอย่างนี้จริงเหรอวะ แต่ ยังไงวะเนี่ยนะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ดังนั้นทุกคนณตอนนี้นะคะ ตารางคะแนนนะคะ หลังจากที่แข่งกันไปแล้วเนี่ย2นัด ซึ่งของเราเนี่ยจะอยู่กลุ่ม A นะคะ กลุ่ม A ในที่นี้ก็คือกลุ่มเอเชียตะวันออกนะคะทุกคน อ่ะ ก็อันดับ1เนี่ยเป็นวิโซโกเบนะคะ ที่มีคะแนนอยู่ทั้งหมดเนี่ย6แต้ม โห แข่ง2นัด ชนะ2นัด คุณแม่แรงมากค่ะ แล้วก็ อันดับที่2เป็น FC Seoul นะคะ อันดับที่2 3 4เนี่ยมีคะแนนเท่ากันนะที่4แต้มนะคะ ก็เป็น FC Seoul Sanfrecce Hiroshima แล้วก็ อุนซันฮุนไดนะคะ แต่ว่าก็ มีผลต่างประตูได้เสียกันนะคะ ลูกประตูได้ประตูเสียละกัน <laughs> นะคะ โอเค แล้วก็บุรีรัมย์เนี่ยอยู่อันดับ7นะคะ ก็มี3คะแนนเท่ากันกับอันดับ5อย่างกังวอน FC แล้วก็อันดับที่6เนี่ยมันชื่ออะไรวะ เฉิงตูเหรอ เฉิงตูหลงเฉิงนะคะ แล้วก็อันดับที่7นะคะ เป็นบุรี เอ้ย ไม่ใช่ดิ อันดับที่7เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะ ประมาณนี้นะคะ ส่วนทีมอื่นๆก็นี่เลยนะคะ มาชิดาเซเวีย อันดับ8มี2แต้ม ส่วนอันดับที่9อย่างเซี่ยงไฮ้เซินหัว อันดับ10ยาโฮ อันดับ11เซี่ยงไฮ้พอร์ตเนี่ยก็มี1แต้มเท่ากันนะคะ แล้วก็อันดับสุดท้ายอีกแล้วนะคะ เมลเบิร์นซิตี้ทีมจากออสเตรเลียมักจะเนี่ยอยู่ ประมาณเนี้ยของตาราง แต่ก็ต้องดูกันยาวๆเนาะ เพราะว่ามันแข่ง8นัดนะคะทุกคน ก็ประมาณนี้ ดังนั้นนะคะ รายการนี้นะคะของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยหนึ่งเดียวจากสโมสรไทยนะคะ ก็เดี๋ยวเขาจะมีแข่งนัดที่ 3 นะคะ ในวันที่ 21 ตุลาคมนี้นะคะ จะออกไปเยือนเมลเบิร์นซิตี้นะคะ อันดับบ๊วยของตารางของกลุ่ม A เมื่อกี้นะคะทุกคน ก็รอติดตามกันได้เลยนะคะใครได้ดูมั่งแล้วคิดเห็นอย่างไร กับนัดนั้นนะ ถ้าใครยังจำได้อยู่แล้วแบบ อยากจะมาจอยๆคุยกันนะคะ ก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะคะทุกคน วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะบาย